วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ตำนานไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กุมารแห่งภาคใต้ หลังจากเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีกระแสดราม่าถึงเรื่องไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ เรื่องราวดังกล่าวกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศ เมื่อนักแสดงชื่อดังอย่างบินและเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์สองพี่น้องจิตอาสาได้ปรากฏตัวขึ้นภายในวัดเจดีย์ จุดประสงค์ก็เพื่อต้องการบันทึกภาพวิดีโอและไลฟ์สด ว่าตนทั้งสองจะเอาไอ้ไข่ที่ถือในมือไปไว้ที่วัดดอนใหญ่คลอง8ลำลูกกาปทุมธานี เพื่อให้คนที่เลื่อมใสศรัทธาได้ไปสักการะไอ้ไข่ แต่จากคลิปวิดีโอดังกล่าวกลับกลายเป็นกระแสดราม่าในโลกโซเชียล เมื่อมีเฟซบุ๊กที่ชื่อว่าสหฤทธิ์ชูรัตน์ได้โพสต์ข้อความว่า บินกับเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้ปรากฏภายในวัดเจดีย์เพื่อต้องการภาพใช้แอบอ้างการสร้างไอ้ไข่ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องถูกพักงานทันที 16 คน บุญหรือบาปถามใจคุณดู ในฐานะที่คุณคือต้นเหตุของปัญหาบินกับเอกพันธ์จะช่วยเหลือครอบครัวเขาอย่างไร นอกจากนี้ยังมีการโพสต์ภาพนักแสดงคนดังกล่าวที่กำลังถือรูปจำลองไอ้ไข่อยู่ในมือ พร้อมภาพสิ่งที่ควรทราบและนำไปปฏิบัติขณะที่เข้าไปสักการะไอ้ไข่ โดยมีข้อความว่า ห้ามนำวัตถุมงคลทุกชนิดเข้าไปทำพิธีหรือวางหน้าโต๊ะสักการะไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ บ่งบอกถึงขั้นตอนการทำวัตถุมงคลที่ทำขึ้นมา โดยการแอบอ้างที่ทางวัดเจดีย์ไอ้ไข่ไม่อนุญาต ใครฝ่าฝืนถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎของวัดเจดีย์ไอ้ไข่ จะมีการดำเนินคดีตามเหตุสมควรต่อไป หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก กระแสดราม่าที่เกิดขึ้นทำให้บินและเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ต้องออกมาโพสต์คลิปเพื่อชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้น โดยยอมรับว่าเหตุที่ไลฟ์สดในวัดเจดีย์นั้น ตนเองไม่ได้มีเจตนาจะทำให้วัดเสื่อมเสียหรือต้องการจะหาผลประโยชน์กับวัดหรือไอ้ไข่แต่อย่างใด ตนเองแค่ต้องการขอบารมีไอ้ไข่ช่วยสร้างโบสถ์วัดดอนใหญ่คลอง8อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเท่านั้น ส่วนทางด้านพระครูพุทธเจติยาพิมลหรืออาจารย์แว่นเจ้าวาดวัดเจดีย์ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ยังไม่เคยอนุญาตให้วัดไหนจัดสร้างเพราะไอ้ไข่ได้จดลิขสิทธิ์เอาไว้แล้ว หลังจากเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ได้ออกมาเปิดเผยถึงลิขสิทธิ์ไอ้ไข่ ทำให้เกิดความปั่นป่วนให้กับวัดต่างๆไปทั่วประเทศที่นำไอ้ไข่ไปตั้งให้ประชาชนกราบไหว้เพื่อหาเงินเข้าวัด ซึ่งทุกวัดต่างเกรงจะถูกดำเนินคดีในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ ต่อมาวันที่ 17 กันยายน ปี 2563 นายวีรศักดิ์ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของไทย ได้ออกมาเปิดเผยว่า กรณีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นั้น ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้นิยมสักการะเพื่อขอโชคขอลาภที่โด่งดัง และมีข้อถกเถียงและเรียกร้องสิทธิ์ในผลงานลิขสิทธิ์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ เนื่องจากปัจจุบันนี้มีบุคคลอ้างชื่อไอ้ไข่เป็นจำนวนมาก เพื่อไปเปิดเป็นวัดไอ้ไข่สาขาต่างๆและจัดทำวัตถุให้เช่าบูชา เบื้องต้นได้รับแจ้งจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาว่าวัดเจดีย์แจ้งผลงานลิขสิทธิ์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาทั้งสิ้น 11 ผลงาน โดยแจ้งเมื่อปี 2551 จำนวน 10 ผลงาน และแจ้งเพิ่มอีก1ผลงานเมื่อปี 2563 ได้แก่ผ้ายัน4ผลงาน รูปหล่อ3ผลงาน เหรียญ3ผลงาน และหนังสืออีก1ผลงาน โดยได้รับการคุ้มครองงานลิขสิทธิ์เป็นเวลา 50 ปี นับตั้งแต่สร้างสรรค์ผลงาน ซึ่งตามหลักกฎหมายลิขสิทธิ์จะให้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวแก่เจ้าของลิขสิทธิ์ในการทำซ้ำดัดแปลงเผยแพร่ต่อสาธารณชน ให้เช่าโอนหรืออนุญาตให้ผู้อื่นใช้งานอันมีลิขสิทธิ์ การกระทำอันใดอย่างหนึ่งแก่งานอันมีลิขสิทธิ์โดยไม่ได้รับอนุญาตจึงเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ทางด้านพระมหาไพวันแห่งวัดสร้อยทองพระอารามหลวงได้กล่าวผ่านรายการช่องหนึ่งว่า ถึงกรณีลิขสิทธิ์ของไอ้ไข่โดยปกติแล้ววัดจะไม่จดลิขสิทธิ์ในลักษณะนี้ หากมีการจดลิขสิทธิ์โดยส่วนมากจะเป็นโบราณวัตถุมากกว่า และจากการพูดคุยกับนักกฎหมาย ปกติแล้วสิ่งที่สร้างขึ้นในวัดจะสร้างจากความศรัทธาของคนจำนวนมาก และส่วนตัวคิดว่าไม่มีพระรูปใดต้องรู้สึกหวงแหนในสิ่งที่สร้างขึ้นมา โดยห้ามไม่ให้วัดอื่นบูชาหรือไม่ให้วัดอื่นนำไปหาปัจจัยเข้าพระพุทธศาสนา ทางด้านนายไพบูลย์อมรพินโยเกียรติผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายลิขสิทธิ์ได้กล่าวว่า ในกรณีของไอ้ไข่นั้นจากเอกสารดังกล่าวไม่ใช่การจดทะเบียนแต่เป็นการจดเพื่อแจ้งเป็นหลักฐานกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเท่านั้น หากใครไปยื่นก่อนก็จะได้รับการจดแจ้งก่อนว่าเป็นผู้สร้างงานนี้ขึ้นมา แต่ถ้าหากภายหลังมีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์ตัวจริง ก็สามารถถูกเพิกถอนสิทธิ์ได้ เช่นเดียวกับกรณีของวัตถุมงคลชื่อดังสมัยก่อนอย่างจตุคามรามเทพซึ่งภายหลังศาลได้ยกฟ้อง ส่วนกรณีของวัตถุมงคลหรือผ้ายันต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นในวัดเนื่องจากความศรัทธาประกอบกับในสมัยก่อนต้องการหารายได้เข้าวัด ผู้มีจิตศรัทธาจึงร่วมกันสร้างขึ้นมาถวายให้แก่วัด ดังนั้นจึงไม่ใช่ผลงานของใครคนเดียว ส่วนกรณีของไอ้ไข่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคนที่สร้างสรรค์งานคนแรกคือใคร แต่ถ้าหากเกิดคดีฟ้องร้องกันขึ้นมาทางกฎหมายจะมองว่า ใบจดแจ้งเป็นเอกสารทางราชการเพราะกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว ทางวัดเจดีย์อาจใช้เอกสารจดแจ้งนี้มาห้ามวัดอื่นๆได้ แต่อย่างไรก็ตามหากเกิดการต่อสู้กันในชั้นศาลจริง ฝ่ายจำเลยที่ถูกกล่าวหาว่าละเมิดลิขสิทธิ์ก็มีสิทธิ์ยกข้อต่อสู้ได้ว่า การมีการอ้างว่าสร้างสรรค์โดยวัดนี้ที่จริงแล้วไม่ได้มีการสร้างขึ้นจริง ซึ่งหากโต้แย้งได้และสำเร็จใบจดแจ้งนั้นก็จะถูกเพิกถอนได้เช่นกัน ส่วนกรณีดังกล่าวจะเข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่ อาจจะต้องพิจารณารายละเอียด เนื่องจากแต่ละกรณีจะมีรายละเอียดปลีกย่อย ที่จะต้องนำมาพิจารณาแตกต่างกันไป และหากมีการฟ้องร้องจะต้องนำสืบข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่าย โดยศาลจะเป็นผู้พิจารณาชี้ขาดต่อไป อย่างไรก็ดี กรมทรัพย์สินทางปัญญามีบริการไกล่เกลี่ยและระงับข้อพิพาทด้านทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อเป็นอีกทางเลือกในการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทและยุติปัญหาโดยไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการของศาล หลังจากมีกระแสดราม่าถึงลิขสิทธิ์ไอ้ไข่ได้ไม่นาน บิณฑ์บรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์สองพี่น้องฝาแฝดดารานักแสดงจิตอาสา ได้เดินทางมาที่วัดเจดีย์เพื่อขอเข้าพบกับเจ้าอาวาสวัดเจดีย์เพื่อพูดคุยเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น โดยมีบุคคลสำคัญในพื้นที่หลายคนเข้ามาประสานงานให้ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกัน ทางด้านนายบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้กล่าวว่าที่มาวัดเจดีย์วันนี้ประเด็นสำคัญคือต้องการมาดูแลช่วยเหลือคนงานทั้ง 16 คนที่ตนเองเป็นสาเหตุให้ทุกคนต้องถูกสั่งพักงาน โดยจะจ่ายเงินชดเชยทุกวันที่พวกเขาโดนพักงาน และหลังจากสองพี่น้องดาราจิตอาสาได้พูดคุยกับเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ในห้องรับรองนานถึง 40 นาที ท่ามกลางกองทัพสื่อมวลชนจำนวนมากที่รอฟังข่าว บินและเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่รออยู่หน้ากุฏิว่า ตนเองเข้าใจความรู้สึกของท่านเจ้าอาวาสดี ท่านมีเจตนาที่ดีต่อวัดเจดีย์ ส่วนตนเองก็ต้องกราบขอโทษต่อท่านเจ้าอาวาสและต้องขอโทษพนักงานทั้งหมด 16 คนที่ถูกพักงานก่อนหน้านี้ด้วย แต่จริงๆแล้วจากการพูดคุยกับเจ้าอาวาสจึงทำให้ทราบว่าไม่ได้มีการพักงานตามที่เป็นข่าวเลย เพราะเจ้าอาวาสยังคงให้พนักงานทั้ง 16 คนทำงานที่วัดเจดีย์เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าได้มีการว่ากล่าวตักเตือนให้เข้าใจถึงเรื่องกฎระเบียบของวัดมากขึ้นเท่านั้น ส่วนกรณีการไลฟ์สดตนเองก็ต้องขอโทษทางวัดเจดีย์ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วก็สามารถไลฟ์สดได้แต่ห้ามถือวัตถุมงคลใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่ในวัดหรือไอ้ไข่นอกวัดก็ห้ามทั้งหมด ส่วนเรื่องวัดดอนใหญ่ต่อไปจะไม่มีการบวงสรวงหรือปลุกเสกไอ้ไข่หรือแจกวัตถุมงคลใดๆทั้งสิ้นแค่ทำพิธีพุทธาภิเษกเท่านั้น ทำให้กระแสดราม่าดังกล่าวจบลงด้วยดี ส่วนประวัติความเป็นมาของไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์นั้น ซึ่งวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลฉลองอำเภอสีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อก่อนนั้นเคยเป็นวัดร้าง ว่ากันว่าสร้างมาแล้วกว่าพันปีเหลือเพียงเจดีย์โบราณที่อยู่ตรงบริเวณโบสถ์ในปัจจุบัน จนกระทั่งประมาณปี 2500 ได้มีการบูรณะวัดเจดีย์ขึ้นใหม่อีกครั้ง ทำให้มีพระภิกษุเข้ามาอยู่ประจำวัดแห่งนี้และเป็นที่ประดิษฐานของพ่อท่านพระพุทธรูปเก่าแก่ที่อยู่มาตั้งแต่ยังเป็นวัดร้าง ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้วัดแห่งนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศก็คือไอ้ไข่ รูปไม้แกะสลักของเด็กชายอายุประมาณ 9-10 ขวบที่ตั้งอยู่ในศาลาวัดเจดีย์ เชื่อกันว่ามีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ถือเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านตั้งแต่ในละแวกใกล้วัดไปจนถึงต่างจังหวัดในแถบภาคใต้ จากความศรัทธาที่เชื่อกันว่าขอได้ไหว้รับโดยเฉพาะโชคลาภและการค้าขาย ส่วนตำนานของไอ้ไข่นั้นบางตำนานก็เล่าว่าไอ้ไข่คือลูกชาวบ้านแถววัดเจดีย์ เป็นเด็กที่เคยวิ่งเล่นอยู่ในวัดแห่งนี้เมื่อนานมาแล้วซึ่งมีความผูกพันอยู่กับพื้นที่บริเวณนั้นโดยเฉพาะวัดเจดีย์ ต่อมาเด็กคนนั้นได้ประสบอุบัติเหตุตกน้ำเสียชีวิตแต่วิญญาณของเด็กยังผูกพันอยู่กับวัดแห่งนี้ จึงสิงสถิตอยู่ที่วัดนี้ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา บางตำนานก็เล่าว่าหลวงปู่ทวดหรือที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีในชื่อหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังสายปักใต้ ท่านได้เดินธุดงค์ผ่านมาที่นครศรีธรรมราชท่านจึงได้แวะมาเยี่ยมสหายธรรมของท่านที่จำพรรษาอยู่ที่วัดเจดีย์แห่งนี้ ส่วนไอ้ไข่เป็นวิญญาณเด็กซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ติดตามหลวงปู่ทวดมาด้วย เมื่อมาถึงสถานที่ดังกล่าวปรากฏว่าหลวงปู่ทวดพบว่ามีทรัพย์สมบัติและศาสนสถานที่สำคัญเป็นจำนวนมาก หลวงปู่ทวดจึงสั่งให้ไอ้ไข่สิงสถิตเฝ้าทรัพย์สมบัติอยู่ที่แห่งนี้ เพื่อให้ไอ้ไข่เฝ้าดูแลปกปักรักษาทรัพย์สินของแผ่นดินอยู่ที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา บางตำนานก็เล่าว่าไอ้ไข่เกิดล้มป่วยไม่สบายหลวงปู่ทวดจึงฝากไว้กับสหายที่วัดเจดีย์เพราะถ้าหากพาติดตามไปด้วยอาจจะเป็นอันตรายไอ้ไข่จึงอยู่ที่วัดเจดีย์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งต่อมาภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านโพเสด็จจวบเท่าปัจจุบัน ว่ากันว่าผู้ใดที่เข้ามานอนพักค้างแรมภายในบริเวณวัดเจดีย์แล้วไม่เอ่ยชื่อหรือบอกกล่าวขอขมาเสียก่อน จะทำให้นอนไม่หลับเพราะถูกก่อกวนจากสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งคืน นอกจากนี้เมื่อชาวบ้านในพื้นที่มีเรื่องเดือดร้อนใจวัวควายหรือข้าวของสูญหายแล้วมาจุดธูปบนบานให้ไอ้ไข่ช่วยก็มักจะสำเร็จดังหวังทุกราย ส่วนสาเหตุที่ทำให้ไอ้ไข่นั้นโด่งดังขึ้นมาก มาจากเหตุการณ์ของกองร้อยทหารพรานที่ได้มาตั้งฐานปฏิบัติการชั่วคราวอยู่ที่วัดเจดีย์ ในการพักแรมคืนแรกทหารทั้งกองร้อยแทบไม่ได้นอนเพราะมีเด็กมาก่อกวนทั้งคืนทั้งดึงแขนดึงขาและขอมาเล่นด้วย เช้าวันต่อมากลุ่มทหารพรานจึงเอาเรื่องดังกล่าวไปเล่าให้กับชาวบ้านในพื้นที่ฟัง ชาวบ้านจึงบอกให้พวกทหารทำพิธีไหว้สักการะดวงวิญญาณของไอ้ไข่พร้อมเอาอาหารไปเซ่นไหว้ด้วย หลังจากนั้นทุกอย่างก็อยู่ในความสงบไม่มีสิ่งใดมารบกวนเหล่าทหารพรานอีกเลย เรื่องราวดังกล่าวถูกเล่ากันปากต่อปากจนไปถึงหูคนภายนอกจึงทำให้ไอ้ไข่เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆส่วนที่มาของชื่อไอ้ไข่นั้นแต่เริ่มเดิมทีชาวบ้านเชื่อว่าไอ้ไข่มีอายุมาหลายปีแล้ว การที่ลูกหลานและเด็กรุ่นใหม่จะเรียกว่าไอ้ไข่ถือว่าไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักจึงน่าจะเรียกว่าตาไข่แทน ซึ่งคำว่าไอ้ไข่เพิ่งมาเรียกตอนที่อาจารย์เที่ยงได้แกะสลักรูปไม้แล้ว ด้วยเหตุผลที่ว่าอาจารย์เที่ยงหรือผู้ใหญ่เที่ยงหักเหล็ก ซึ่งเป็นอาจารย์ที่มีอาคมเข้มขลังในยุคนั้น ได้ฝันว่ามีเด็กไปบอกให้แกะสลักรูปเราให้ที ซึ่งในฝันมีเด็กมายืนแก้ผ้าเปลือยกายกับพระจีวร โดยเอ่ยปากบอกว่าช่วยแกะสลักรูปเราให้ด้วย เราจะได้อยู่อาศัยอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ซึ่งตัวอาจารย์เที่ยงก็ได้ถามว่าคนคนนั้นคือใคร เด็กในฝันจึงบอกว่าเราคือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาทุกคนจึงเรียกวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่นี่ว่าไอ้ไข่ อาจารย์เที่ยงจึงได้แกะรูปสลักจากไม้ตะเคียนขึ้นมาเป็นรูปเด็กชายอายุประมาณ 9-10 ขวบ ส่วนชุดลายพรางทหารกับแว่นตาดำเป็นสิ่งของที่ชาวบ้านที่นับถือศรัทธานำมาถวายแก้บน รูปแกะสลักด้วยไม้ดังกล่าวถูกประดิษฐานอยู่ที่กุฏิมีผู้คนกราบไหว้บูชาขอพรบนบานศาลกล่าวเป็นจำนวนมาก เพื่อขอให้มีโชคมีลาภในการเสี่ยงดวงเล่นพนันขันโต รวมไปถึงด้านค้าขายสามารถทำยอดได้ตรงตามเป้าส่วนของหายก็ได้คืนและช่วยคุ้มครองป้องกันภัยจากอันตรายต่างๆส่วนพิธีการบนบานขอพรและพิธีแก้บนนั้นหากจะบนบานให้จุดธูป3ดอก ถ้าหากจะแก้บนให้จุดธูป1ดอก ส่วนของที่ไอ้ไข่ชอบได้แก่น้ำแดงขนมเปี๊ยะไก่ปูนปั้นประทัดชุดทหารตำรวจหนังสติ๊ก ซึ่งในปัจจุบันนี้ไอ้ไข่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากเหล่าประชาชนเป็นจำนวนมาก รวมถึงเหล่าดาราคนดังต่างก็นับถือและเดินทางมาขอพรกันมากมายเช่นกัน จึงมีผู้นำสิ่งของมาแก้บนไม่เว้นแต่ละวัน ในวัดเจดีย์แห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งของที่ผู้เลื่อมใสศรัทธาเอามาแก้บนเป็นจำนวนมากทั้งรูปไก่ชนชุดทหารหนังสติ๊กของเล่นต่างๆส่วนบริเวณที่ให้จุดประทัดก็มีเศษประทัดกองสูงเป็นเนินภูเขาย่อมๆซึ่งบ่งบอกถึงแรงศรัทธาที่มีต่อไอ้ไข่ได้เป็นอย่างดี และแสดงถึงผลสำลิดจากผู้ที่มาขอพรแล้วได้รับจากไอ้ไข่ไป นอกจากนี้ผลดียังเผื่อแผ่ไปถึงชาวบ้านที่อยู่รอบวัดได้มีรายได้จากการจำหน่ายเครื่องบูชาไอ้ไข่สามารถสร้างรายได้ให้คนในชุมชนได้เป็นอย่างดี ส่วนวัดเจดีย์ก็มีความเจริญรุดหน้าไปมาก ในปัจจุบันได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราชไปแล้ว พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ